สบายดีสบายดีพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวกึ่มใจสว่างอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวกึ่มใจสว่างก็บ่มีหยังหลายเนาะจะมานั่งลมกับพี่น้อง FC เบิดสุคนเนาะที่ว่า อ่าจะมาเว้าเรื่องห้องน้ำน้องอ้อม จะมาชี้แจงเกี่ยวกับห้องน้ำน้องอ้อมเนาะที่สาวกึ่มเฮ็ดไปเนาะ สาวกึ่มก็โอ้หัวยองหน่อยหนึ่งพี่น้องหากะปัดเฮือนถูเฮือนแล้วเพราะว่ามีอาจารย์แม่มาจากต่างประเทศมาพักอยู่เฮือนเนาะ เพิ่นมาจากอเมริกาที่เพิ่นจะมาสร้างเฮือนให้อ่าสาวภูธรเนาะสรุปแล้ว ก็เฮือนสาวภูธรอ่าจำนวนเงินก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์เฮ้ยมอเสียงเลยเฮ้ย แล้วก็สาวกึมสิมาชี้แจงเรื่องอันห้องน้ำมื้อนี้เนาะชี้แจงห้องน้ำเรือนน้องอ้อม ก็สิบอกว่าหลายๆคอมเมนต์ที่ทักเข้ามาว่า เป็นหยังสาวกึมคือบ่เฮ็ดอยู่เฮือนใกล้เฮือน อ่า เป็นหยังคือบ่ติดเฮ็ดกับติดติดกับเฮือน ก็คือที่จริงแล้วห้องน้ำเนาะเฮือนน้องอ้อม ก็อยู่บริเวณที่สูง อ่า สูงเกินไหนาเพราะว่าแถวบริเวณจะเป็นอ่างน้ำแล้วก็อ่าอยู่ในไหนา ถ้าเฮ็ดต่ำกว่าหั้นก็จะเป็น อ่า มันจะทุกน้ำท่วม อ่า มันน้ำท่วม เลยทวิตเต็มเนาะส้วมเต็มห้องน้ำเต็มพี่น้องเนาะ สำหรับ FC ท่านใดที่เป็น อ่า พี่น้องชาวไทยก็ ฟังสาวกึมเว้าลาวคือเสีย <laughs> เพิ่นบางคนเพิ่นก็ว่าสาวกึมเว้าไวเนาะ ก็ ค่อยๆฟังนำกันสิพยายามเว้าช้าๆเด้อพี่น้อง โอเค สาวกึมจะมาเรื่องห้องน้ำน้องอ้อมเนาะ ห้องน้ำน้องอ้อมนี่คือบ่ได้ไกลจากเฮือนเลยพี่น้อง อยู่ใกล้ๆเฮือนนั่นแหละ อ่าเพราะบางคนสิบอกว่า เข้าห้องน้ำกลางคืนอันตรายห้องน้ำอยู่ไกลเฮือนนั่นนี่บ่แม่นเด้อพี่น้อง ห้องน้ำบ่ได้อยู่ไกลเฮือนห้องน้ำอยู่ใกล้ๆเฮือนแล้วก็ อ่า สามารถเข้าได้กลางคืนก็บ่ต้องย้าน แล้วก็ทางก็ขอบใจทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีบ่ว่าจะเป็นทางภาคส่วน อ่าอ้ายหรือเอื้อยพุทธบูชาเนาะที่เพิ่นช่วยเหลือเข้ามาจำนวนเงิน สามพัน บาท แล้วก็อ่าลุงชัยเนาะอยู่ประเทศไทยที่เพิ่นช่วยให้ห้องน้ำ ห้าพัน บาท ที่เป็นผู้เพิ่นเป็นผู้ก่อตั้ง ที่แรกเพิ่นก็บอกว่าสิเฮ็ดแค่ชั่วคราว แล้วก็เฮ็ดเป็นสังกะสีอ้อม แล้วก็มุงแล้วก็อ่าเอาเหล็กเชื่อมจอด แต่ว่าเฮือนน้องอ้อมบ่มีไฟฟ้าเนาะก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดก่ออิฐก่อบล็อกแบบนี้นะพี่น้อง ตั้งเสาก็คือที่สาวกึมเห็นนั่นแหละในคลิปเว้ากันกับอ่าช่างนั่นแหละ และบัดนี้หลายๆคนก็มาถามว่า เป็นหยังคือบ่เฮ็ดแบบอ่าในเฮือนในบ้านให้มันแล้วทีเดียวไปเลย ก็คืองบเนาะพี่น้อง งบมันได้ส่ำนั้น แล้วก็เฮาอยากให้น้องอ้อมกับน้องออนน้องอ้ำมีห้องน้ำใช้บ่ต้องอาบน้ำกลางแจ้ง หรือว่าอาบโป้เพราะว่าน้องอ้อม อาบน้ำกลางคืนสาวกึมถามว่าน้องอ้อม น้องอ้อมอาบน้ำจั่งใดลูก อ่า เวลาบ่มีห้องน้ำจั่งซี้นะ น้องอ้อมอาบกลางคืนสาวกึมคนจึงบ่เห็นอยู่กลางเดิ่นอยู่วังน้ำก๊อกหั้นเด้พี่น้อง สาวกึ่มก็เลยมันบ่ค่อยงามเนาะมันบ่จบงามปานใดก็เลยอยากมีอยากให้น้องมีห้องน้ำใช้เป็นของตัวเอง ก็เลยเห็นในจุดๆนั้นและลุงชัยก็เห็นความยุ่งยากของน้องทุกๆคนที่เพิ่นกำลังเติบใหญ่เป็นสาว มีความห่วงใยน้องอ้อมน้องอ้ำน้องออนก็อยากให้เพิ่นน่ะอ่ามีห้องน้ำใช้อืมมีห้องน้ำใช้แล้วก็สิเฮ็ดนั่นแหละตามนั่นแหละที่จุดประสงค์ก็คืออ่าจำนวนเงินงบประมาณแล้วก็จุดประสงค์ของเจ้าของเรือนก็คือแม่น้องอ้อมที่เฮ็ดอยู่หันเนาะเขาถามเพิ่นแล้วว่าเอาบ่เป็นนี่เป็นนี่เฮ็ดอยู่นี่เพิ่นว่าโอเคตกลงเฮาก็เลยเฮ็ดตามแม่น้องอ้อมต้องการแล้วก็ตามเจ้าของเงินของลุงชัยเนาะที่ผู้ประสงค์ช่วยเหลือน้องอ้อมให้ผู้เขาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆที่เพิ่นให้สกุลเป็นสะพานบุญตั้งแต่มื้อนั้นเริ่มต้น ถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกคนติดตามและก็สนับสนุนสาวกึ่มก็ไปต่อบ่ได้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะและสาวกึ่มก็อ่าบ่ได้คิดว่าสิไปเฮ็ดแข่งกับไผและคือแข่งกับตัวเอง แล้วก็อยากช่วยเหลือน้องอ้อมให้น้องอ้อมมีห้องน้ำใช้อ่าอยากให้เพิ่นมีเรือนเพราะว่าสาวกึ่มไปเห็นน้องอ้อมเป็นเด็กขยัน แบบว่าเอ่อก่อเรือนเทเรือนสาบเรือนเองกับกับกับอ่าแม่เพิ่นเนาะพี่น้องกับน้องเพิ่นก็น่าฮักหลายแล้วก็พากันแบกปูนผสมปูนเทปูนแบบเออแบบสุดยอดแบบเด็กคนหนึ่งอ่ะบางคนก็ฮับเฮ็ดไปสิบ่ได้ขนาดลูกสาวกึ่มเองก็ยังได้นอนแต่เล่นเกมบ่เฮ็ดหยังไปสินะเขาไปเห็นเขาก็ประทับใจในห้องน้องอ้อมก็เลยแบบว่าอีดูนางสงสารนางแล้วก็แบบอยากให้ เอฟ ซี เข้าใจเนาะบางทีเขาก็ไปเฮ็ดภาคส่วนที่อยากอ่าอยากเฮ็ดให้เพิ่นด้วยความหวังดีเต็มใจเฮ็ดแล้วก็ช่วยเหลือเพิ่นซ้ำแรงเฮาเงินเฮาบ่แม่นเงินเฮาพี่น้องเงิน เอฟ ซี เนาะก็คือบ่ผิดขอโทษหลายๆเงิน เอฟ ซี เงินผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเหลือเข้ามาเฮาก็เฮ็ดตามจุดประสงค์ของเพิ่นอืมแล้วก็เรื่องหลังคาสาวกึ่มก็ไปวัดแทกเว้ากับเพิ่นเรียบร้อยแล้วตามที่เห็นในคลิปก็สิให้มันเสร็จเสร็จสิ้นคือถ้าสร้างเฮ็ดเรือนออกไปแล้วก็ดำเนินการต่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบางเทื่อพี่น้องบางคนก็บ่เข้าใจก็ถามว่าเป็นคือบ่เฮ็ดอยู่นี้คือบ่เฮ็ดอยู่เรือนให้มันแล้วเรียบร้อยโลดถาวรบาดเดียวบ่ต้องเสียเงินหลายเทื่อคำว่าเฮ็ดอยู่ในเรือนบาดเดียวมันก็บ่ได้ง่ายคือเฮาคิดเด้พี่น้องเพราะว่าหนึ่งสร้างอยู่หั้นหาอึดสองมาสร้างอยู่หั้นก็บ่รู้ว่าเก่งหรือบ่เก่งอ่ะบ่คือแถวในเมืองเขาจ้างสร้างไสก็ได้อยู่หั้นก็คือจำเป็นคือพี่น้องเห็นนั่นแหละสร้างก็บ่มีบ่กี่คนแล้วคันเฮาสิจ้างสร้างอยู่ในเมืองไปงานมันเฮ็ดเทื่อละน้อยเขาก็บ่ไปเฮาอีกมันน้อยอ่าเฮ็ดทีละชิ้นทีละอันบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดทีเดียวจบจังซี้นะก็คือเฮ็ดทีละอย่างทีละอย่างตามเงินที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยเหลือมาอ่าเข้าใจบ่และไปทางไสเพิ่นก็ดีเขากลุ่มก็ดีใจเนาะที่เพิ่นเข้ามาช่วยเหลือน้องอ้อมที่เฮาได้เป็นสะพานบุญและเพิ่นก็บ่ได้หั่งบ่ได้รวยเนาะแต่เพิ่นก็อยากเห็นน้องอ้อมอยากอยากให้อยากช่วยเหลือน้องอ้อมด้วยความจริงใจเพราะน้องอ้อมเป็นเด็กดีเพิ่นฮักน้องอ้อมฮักครอบครัวน้องอ้อมฮักแม่น้องอ้อมเห็นน้องอ้อมเฮ็ดงานลำบากอดทนกว่าเด็กอื่นๆที่เด็กคนนี้จะรับได้เพิ่นก็ยังสู้ซนน้องน้องอ้อมนะและบัดนี้ก็ เพิ่นก็บอกว่า ที่ลุงเพิ่นซอยมานี่ก็เงินหลายหมื่นเนาะประมาณ สองสาม หมื่นแหละสำหรับเฮาก็บ่ละบ่น้อยเพื่อสิหาเงินได้ส่ำนี้กันเออพี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจเป็นนี่ก็ยากอยู่เดะ แล้วก็เพิ่นก็ซอยมาด้วยความจริงใจเนาะแล้วก็เพิ่นก็บอกสกึมว่าอ่าให้สกึมก็ไปซอยน้องอ้อม ในจำนวนที่ว่าหลังคาแล้วห้องน้ำแล้วอ่าเพิ่นก็สิถอยถอยเพื่อให้ผู้ใหญ่ภาคส่วนอื่นมาซอย เพราะเพิ่นก็บ่ได้รวยบ่ได้ร่ำรวยมาแต่ไส แต่เพิ่นก็มีจิตใจอยากช่วยเหลือน้องอ้อมด้วยความจริงใจให้น้องอ้อมมีหลังคาเรือนเสร็จสิ้น มีห้องน้ำใช้เป็นของตัวเอง แบบเป็นผู้สาวแล้วก็บ่อยากให้เข้าป่าบ่อยากให้เล่นเข้าป่าบ่อยากให้อ่าน้องอ้อมอาบน้ำแบบอยู่ในกลางแจ้งเนาะ ก็นับถือในอ่าใจเพิ่นที่อ่ามีมีอยากความอยากมีความช่วยเหลือน้องอ้อมให้เฮาเป็นสะพานบุญเนาะสาวกึมก็ขอบใจหลายๆขอบใจลุงชัยที่เฮาได้มาเป็นสะพานบุญให้ลุงเนาะแล้วก็ให้น้องอ้อมได้มีห้องน้ำใช้แล้วก็มีหลังคาบ้านเนาะเพิ่นก็ช่วยเหลือจนว่าหลังคาบ้านก็หมดเลยส่วนอ่าหลังคาตัวเรือนแล้วก็ ตัวกระเทิบหน้าหลังเป็นสังกะสีเนาะ ลุงชัยก็ซอยเบิดเลยพี่น้องมื้ออื่นสาวกึมก็สิไปสั่งสังกะสีหลังคาอยู่โรงงานของอ่าอลูซิ่งมื้ออื่น ก็สิไป พอมื้อนี้สาวกึมก็อ่าไปถ่ายคลิปมาเนาะไปถ่ายคลิปมาแล้วก็ ไปหา เอฟ ซี มาจากต่างประเทศมานอนพักผ่อนอยู่บ้านเพิ่นยังมาพักผ่อนอยู่นี่ ก็เลยเอาเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นก็เป็นสาวกึมก็นับถือเพิ่นเป็นแม่ฮักผู้หนึงเนาะ เพิ่นก็เดินทางมาจากพู้นแหละ ยู เอส เอ พู้นแหละแล้วก็มาเฮ็ดเรือนให้อ่าสาวภูธรที่สาวกึมรอรุ่นมานั่นแหละ หกพัน ดอลลาร์สาวกึมก็อยากให้รุ่นให้เป็นน้องอ้อมแต่ว่าน้องอ้อมฮักเพิ่นฮักก็รู้จักเพิ่นบ่รู้จักน้องอ้อมมาก่อนเพิ่นฮักก็รู้จักก็คือ คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยการช่วยเหลือก็ขึ้นอยู่กับดวงวาสนาของแต่ละคนบุคคลเนาะบุญพาวาสนาส่งดึงเข้ามาหากันจึงได้เป็นของเพิ่นหรือเป็นของเขา ถ้าบุญบ่มีเนาะวาสนาบ่มีต่อกันก็บ่เป็นของเฮาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เขาอยากให้เพิ่นได้ขึ้นเขากึมอยากให้น้องอ้อมได้อยากให้น้องอ้อมได้สิจ่าย ช่วยเหลือหลายๆภาคส่วนก็ดึงมา เซากึมก็เฮ็ดช่องบ่ดนเนาะยังเป็นช่องน้อยๆพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ก็ยังมีบ่หลายแหละบัดนี้ เซากึมก็พยายามดึงเนาะพยายามดึง เอฟ ซี ที่ ยู เอส เอ ที่รู้จักกับเซากึมแหละพยายามดึงมาว่าอยากให้สอนน้องอ้อมแหน่ผู้นี้เด็กขยันเด็กกตัญญูรู้คุณ สอนเหลือพ่อแม่ฮักพ่อแม่ฮักน้องเซากึมก็ดึงมาดึงมา ตอนนี้ฟังเบิ่งเนาะถ้าเกิดว่า เฮ็ดห้องน้ำแล้วถ้าเฮ็ดห้องน้ำแล้วเฮ็ดหลังคาแล้วทางงบประมาณยังเหลือก็สิมาแจ้งให้พี่น้องฮู้ฮู้อีกเทื่อหนึ่งก็คืออ่าเงินที่ว่าภาคส่วนของไอ้กรแหละแต่เซากึม สิขอลุงชัยหั้นแหละคือลุงชัยอ่าเพิ่นเว้า ให้หลังคาเรือนบ้านตัวบ้านแล้วจบ และเซากึมก็สิค่อยๆดึงจากภาคส่วนอื่นมาเฮ็ดให้น้องจนจนกว่าฝันน้องจะเป็นจริงก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกคนที่ให้การสนับสนุนอยากช่วยเหลือน้องอ้อมขอนะพี่น้องเอ้ยเซากึมก็ได้แต่เป็นสะพานบุญแล้วก็เอาเงินทุกกีบทุกอัดทุกสตางค์ทุกบาทไปให้น้องช่วยเหลือน้องบ่ได้เอาบ่ได้คิดบ่ได้เอา บ่ได้เอามาใช้ของเจ้าของนอกจาก เอฟ ซี ผู้ใหญ่ให้ค่าน้ำมันรถจึงได้ใช้เนาะถ้าผู้ใหญ่บ่ให้ ก็บ่ได้ได้ก็จะน้องอ้อมมีเฮือนอยู่ก็อีต้นน้องได้พี่น้องแบบ สาวกึ่มไปเห็นเนาะชีวิตการเป็นอยู่ลำบากอะนะ แล้วเขาก็คิดได้ที่เขานอนอยู่เรือนหลังงามๆใหญ่ๆเขายังคิดว่า เขาสิอยู่จั่งใดเขาอยู่ในป่า อยู่ในเถียง อยู่ในกระท่อม และเฮือนไฟก็บ่มีชีวิตอยู่ได้จั่งใด ก็งึดได้พี่น้องเขาก็เป็นคนที่ย้านผีนะก็สงสัยอยู่อีตนน้องกลางคืนก็กลางเว้นก็คิดฮอดน้องจ้อยๆอยู่เมื่อคืนนี่โทรไปหาเพิ่นแหละเพิ่นบอกว่าเมื่อแลงวานนี่เลยบอกว่าน้องอ้อมน่ะไปหาอัน แม่น้องอ้อมพาน้องอ้ำไปหาหมอน้องอ้ำบ่สำบายว่าเจ็บหัวคือมื้อน่ะสาวกึ่มไปหามื้อใดว่าน้องอ้ำเจ็บหัว แล้วก็ อ่าเว้าเรื่องถึงสร้างที่ว่าเฮ็ดห้องน้ำก็ เอฟ ซี ติชมมาติมาหลายๆคนว่าบอกเพิ่นแหน่ว่าเพิ่นคือบ่ราคาแพงแท้มื้ออื่นสาวกึ่มสิไปหากับผู้ซิดไปเว้ากับสร้างว่าเป็นหยังคือบ่ลดราคาให้อ่าเป็นหยังเจ้าคือบ่ลดราคาให้แม่น้องอ้อมแหน่เฮ็ดห้องน้ำอยู่หั้นมื้อใดมื้อหนึ่งเจ้าก็ต้องมาใช้ร่วมกันอยู่แล้วเนาะอยู่นำกัน และเจ้าก็มาอาศัยดินเขาอยู่อ่าเดี๋ยวสาวกึ่มสิไปถามมื้ออื่นว่ามาอาศัยอยู่บ่ หรือว่าขออยู่ฟรีหรือว่า เช่าที่ดินเขาเนาะเช่าที่ดินแม่น้องอ้อมก็สิได้รู้จะแจ้งมื้ออื่นสาวกึ่มสิไปถามกับตู้จิตเพราะว่า เป็นหยังคือบ่ลดราคาให้สาวกึ่มสาวกึ่มก็บ่เข้าใจคือกัน อ่าตอนอยู่หน้างานสาวกึ่มก็ยังบ่ได้ต่อบ่ได้ต่อราคาเพิ่นก็คือเห็นก็คือ เอฟ ซี เห็นนั่นแหละสาวกึ่มก็กำลังเว้าอยู่ แล้ว อ่ายังบ่ได้ยังบ่ได้จ้างดอกแต่ก็เว้าแล้วแต่ราคาตกลงส่ำนั้นแต่มื้ออื่นสิไปต่อราคานำเพิ่นอีก ก็มี เอฟ ซี หลายๆคนได้บอกเด้ว่า ถ้าว่าเจ้าของบ่มีน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นน่ะนะบ่อยู่ดีกว่าในหั้นเขาให้เจ้า พักอาศัยอยู่เนาะ มีบ่อนอยู่ เจ้าเป็นหยังคือบ่มีน้ำใจแบ่งปันแหน่อ่ะ เอฟ ซี ฝากมาหลายในคอมเมนต์สาวกึ่ม มื้ออื่นสาวกึ่มก็สิไปถามเพิ่นพี่น้องเอ้ยสิไปถามเพิ่น ว่าลดให้ได้บ่เนาะก็อีตนกันอยู่อยู่นำกันอาศัยกัน ก็สามารถช่วยเหลือให้แฮงกันเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยสาวกึ่มก็ยังคัดคาข้องใจอยู่ ที่ว่าส่วนนี้นะอืม ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็อยากให้น้องอ้อมมีเรือนมีชานอยู่ก็ดีใจนำน้องอ้อมหลายๆภาคส่วนหลายๆช่องที่เขามาช่วยเหลือเพิ่นสนับสนุนเพิ่นเฮาต้องช่วยเหลือกันหลายๆช่องทางถ้าเฮาอยากให้มันสำเร็จและก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดผู้หนึ่งเฮ็ดผู้เดียวก็มันก็บ่แล้วเพราะว่า เรือนนี่ก็บ่ได้หลังน้อยเด้พี่น้องหลังใหญ่อืมที่สาวกึ่มไปเห็นเนาะ แต่แต่สาวกึ่มก็บ่ฮู้ดอกแต่สาวกึ่มก็อยากให้น้องอ้อมได้เรือนเนาะหลายๆภาคส่วนหลายๆช่อง คือจั่งมื้อนี้สาวกึ่มไปเห็นบ่าวรอนบ่าวลาวพาเพลินนะพี่น้องเพิ่นก็ไปอัปเดตตลอดบ่าวลาวพาเพลินก็เป็นอ่า อ้ายที่น่ารักที่สาวกึ่มนับเคารพนับถือเพิ่นผู้หนึ่งผู้หนึ่งที่เพิ่นคอยดูแลคอยเตือนสาวกึ่มเพราะสาวกึ่มก็เปิดช่องใหม่เนาะเพิ่นก็คอยเตือนคอยดูแลคอยบอกสอนตลอดก็ขอบใจเด้อบ่าวลาวพาเพลินเป็น <laughs> เป็นอ้ายฮักคนหนึ่งที่สาวกึ่มนับถือเพิ่นก็ขอบใจเพิ่นเนาะ ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็มาเรื่องของน้ำชี้แจงเรื่องของน้ำว่าเป็นหยังจึงเฮ็ดอยู่จุดนั้นก็คือจุดประสงค์เจ้าของเรือนเพิ่นก็ให้เฮ็ดอยู่หั้นแม่น้องอ้อมแล้วก็เจ้าของเงินก็เห็นดีนำเพราะราคางบมันอยู่หั้นมันก็บ่หลายถ้าเฮ็ดอยู่ในตัวบ้านใกล้บ้านใหม่ก็คืองบบ่ได้แน่นอนส่ำนั้นที่ช่วยมา ก็คือจุดประสงค์เฮาตอนนี้อยากให้แม่น้องอ้อมมีห้องน้ำใช้ไวๆ เพราะว่าถ้าเรือนก็จักยามใดเขาสิเฮ็ดในตัวเรือนเฮาก็บ่ฮู้เนาะเฮาก็บ่ฮู้ของงบ มันบ่ได้มีเงินก้อนพี่น้องทยอยมาเรื่อยๆหลายๆช่องทางมาช่วยเหลือกันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเข้าใจก็คือเห็นในคลิปนั่นแหละ มันบ่ได้ว่ามีเงินหลายเป็นมหาศาลพากันมาเฮ็ดบาทเดียวมันบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะสายบุญกันหลายคนก็ช่วยกันจังซี่นะคือพี่น้องเห็นนั่นแหละ กาสาวกึมก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง FC ที่น่าฮักทุกคนถ้าสาวกึมเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยในที่นี้เด้อพี่น้องกะคลิปนี้ก็บ่ยังหลายก็มาเว้าเรื่องของน้ำชี้แจงเรื่องของน้ำก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวกึมใจสว่างแน่เว้าไว้นี่ก็ฟังให้จบเด้อพี่น้อง เป็นคนเอาไว้นั่นหนึ่งโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวกึมก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสบายดีไปกันบ๊ายบาย